สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ มื้อนี้เข้าป่าเห็ดเด้อครับเด้อ มาเก็บเห็ดครับ นี่พามาเบิ่งเห็ด เห็นแล้วครับ นี่ครับ เห็นบ่ นี่ครับ อันนี้เห็ด เอิ้นเห็ดเขาไข่บ่
เห็ดโพน
หรือเขาเอิ้นเห็ดโพนนะครับ นี่ อู้ ดอกใหญ่แฮงครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ดอกใหญ่แฮง ดอกใหญ่แฮงครับ
เห็นมันออกหลายอยู่
นี่ครับ
มันเห็ดเผิ้ง
นี่อีกดอกหนึ่ง มีสองดอก ถ่ายให้ด้วยนี่
ไอ้
ถ่ายแล้วบ่
นี่ มาเลยนี่
เก็บ เก็บมา เก็บมา
เอา ถือไว้
โอ้ เห็ดหยังนี่
เห็ดโพน เห็ดหยังเขาไข่ มัน อันนั้นมันใหญ่แฮง มันแตกแม่นจอย ไปครับ พาไปเบิ่งครับ พาไปเบิ่งครับ ทั้งปีครับ ทั้งปีครับ สี่สุคนครับ พามาเบิ่งเห็ดครับ เข้าป่าเห็ดครับมื้อนี้ครับ
อันนี้ได้ครับเห็ดนี่
นี่ครับเห็ดครับ
เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งหยังนะตอนนี้ อันนี้สองดอก
ดอกน้อยๆ แล้วก็
เห็นเลยครับเด้อ บรรยากาศป่าเห็ดครับ
เอาถือกระต่าเจ้าเนี่ย
นี่ครับเห็ดครับ มาหลายคนครับมื้อนี้ นี่ครับ
แต่เขามาหลายกว่า เออนะ
กัดมันฉลาดเลย